สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบุญถาวรจัดหนักเขียนหนังสือร้องเรียนมารยาททนายความงานนี้งานใหญ่แล้วนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ที่ปรึกษาด้านกฎหมายของสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าเรื่องขอร้องเรียนมารยาททนายความเรียนประธานกรรมการมารยาททนายความเนื่องจากผมได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนคนไทยว่าปัจจุบันมีทนายความสังกัดสภาทนายความออกมาวิพากษ์วิจารณ์อรรถคดีที่เกิดขึ้นในสังคมไทยในลักษณะที่ตนเองเป็นผู้รอบรู้กฎหมายและเป็นผู้เชี่ยวชาญทางคดีอาญาและแพ่งทั้งๆที่ตนเองไม่ได้มีส่วนใดเสียในคดีอย่างเช่นคดีการเสียชีวิตของดาราดังแตงโมที่เป็นข่าวอยู่ในปัจจุบันในลักษณะที่ออกมาให้ความเห็นชี้นำสังคมถึงสาเหตุการตายของแตงโมว่าเป็นเพราะอะไรและยังมีการพูดถึงบุคคลที่เป็นผู้เสียหายในลักษณะส่อเสียดและเย้ยหยันศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อันเป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งๆที่ตนเองไม่ได้เป็นทนายความหรือที่ปรึกษากฎหมายในคดีดังกล่าวนอกจากนั้นปัจจุบันยังมีทนายความจำนวนมากออกมาโฆษณาชวนเชื่อแก่พี่น้องประชาชนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆว่าตนเองเป็นทนายความและมีความเชี่ยวชาญในคดีต่างๆโดยมีลักษณะป่าวประกาศโฆษณาทำให้ประชาชนหลงเชื่อและไปใช้บริการอันนำมาซึ่งความเสื่อมเสียต่อเกียรติภูมิขององค์กรปรากฏข้อเท็จจริงตามสื่อออนไลน์ดังนั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจและความกระจ่างชัดในบทบาทและหน้าที่ของทนายความตามพระราชบัญญัติทนายความและข้อบังคับว่าด้วยมารยาททนายความขอให้ทางคณะกรรมการมารยาททนายความได้โปรดดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินคดีทางมารยาททนายความให้เป็นไปตามข้อบังคับและเพื่อให้เกิดความชัดเจนและโปร่งใสในการออกมาวิพากษ์วิจารณ์คดีของประชาชนที่เกิดขึ้นในแต่ละวันของทนายความว่าสามารถกระทำได้หรือไม่อย่างไรขอให้ทางคณะกรรมการมารยาททนายความได้ออกมาให้ความเห็นหรือออกประกาศถึงบทบาทหน้าที่ของทนายความว่าสิ่งไหนหรือการกระทำใดสามารถทำได้หรือไม่อย่างไรเพื่อให้เกิดความชัดเจนว่าสิ่งไหนผิดหรือไม่ผิดหรือไม่อย่างไรเพื่อให้แนวทางในการทำงานและเพื่อเป็นบรรทัดฐานทางวิชาชีพทนายความซึ่งถือว่าเป็นผู้นำมติชนของสังคมไทยต่อไปเพื่อให้ประชาชนได้รับการรับรองคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญในความเป็นส่วนตัวของเอกสิทธิ์เฉพาะบุคคลขอให้ทางสภาทนายความได้โปรดดำเนินการในเรื่องดังกล่าวให้ชัดเจนด้วยตำแหน่งอยู่ได้ไม่นานแต่ตำนานการทำหน้าที่ทนายความและนักกฎหมายที่ดีจะอยู่เป็นตำนานตลอดไปจึงเรียนเพื่อทราบและดำเนินการต่อไปขอแสดงความนับถือนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือธนพัฒน์สิริธาราสินผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคการเมืองประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายกลุ่มสิบหกสส สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ